พามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เเวลาเราเช็คนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยนะครับ ตัวไอตัวสวิตช์เปิดสวิตช์ปิดเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ มาวัดที่ อี ซี อันนี้จะเป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดนะครับ ชัวร์สุดเพราะว่าผมเจอพวกประเภท ลายขาดเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับ บอร์ดเก่าๆเนี่ยยิ่งยิ่งเยอะนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันคือมันเชื่อมต่อกันนะฮะระหว่างคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดนะครับ ตรงเนี้ยนะครับกับไฟใช่ไหมฮะไฟ สามจุดสาม โวลต์เข้าคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ตัว อี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลองมาเช็คที่ อี ซี ดูเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ว่ามันชัวร์หรือเปล่านะครับ <laughs> ว่ามัน กดแล้วไฟหายนะครับไหมนะครับ คราวนี้ อี ซี ยู ยี่สิบแปด นะครับ เวลาเรา ซ่อมก็นะครับมาเครื่องมือเรามีเยอะแยะ นะครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ เราต้องการหาอะไรเอ่ย ยู ยี่สิบแปด นะครับ นี่เราก็เจอละ ยู ยี่สิบแปด นะครับ อ่ะเราก็ดูไปนะครับ ยู ยี่สิบแปด ขาที่เท่าไหร่นะครับ ขาไหนที่มันเป็นขาที่เกี่ยวข้อง เอ่อบ้างนะครับ ที่ที่มันเป็นขาเกี่ยวกับเรื่องของพวกสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวเมื่อกี้นะครับ on off button ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ขา หนึ่งร้อยสิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดูนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่า ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ มันเกี่ยวข้องกับ อะไรยังไงนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เอส ดับเบิลยู หก นะครับ อ่า มันก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ นะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจมันในบอร์ดจริงมันจะมีหรือเปล่านะครับ มันไม่น่าจะมี นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็นะครับใน ส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้อัดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้วก็ เอกสารนะครับที่แจกแจกไปเนี่ยนะครับ พยายามดูนะครับ แล้วก็ศึกษานะครับ <laughs> มัน คือมันไม่ใช่ มันช่วยนะครับ มันช่วยให้เราเป็นแนวทางนะครับ บางอย่างมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆหรอกนะครับ แต่มันจะช่วยเป็นแนวทางในการตรวจเช็คได้ นะครับ อย่างเช่นเช็คไฟเลี้ยง อี ซี นะครับ อ่า ไฟเลี้ยง อี ซี มาครบมาปกติไหมอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยนะครับลายขาดอย่างที่บอกนะครับ ไฟสามโวลต์หายนะครับ แต่วัดไฟ ที่คีย์บอร์ดมีนะครับ เพราะมันคือคนละส่วนกันนะฮะคนละตัวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันไม่มีการกินกระแสมันอะไรไม่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือลองลองอันนี้คือลองเช็คดูนะครับ เช็คสัญญาณ เอ ซี เอ ซี เอ ซี in นะครับ ตัวนี้มันปกติมันจะมากับ ไอ ซี charge อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเช็คดูนะครับ มันเป็นขาที่ตรวจสอบเรื่องของอะแดปเตอร์นะครับ ว่ามีการเสียบเข้ามาหรือไม่นะครับ เช็คไฟ แอล อี ดี นะครับ reed switch นะครับ มันมีไฟไหมนะครับ reed switch เสียนะครับ กด on ไม่ได้นะครับ ไฟที่ขั้วสวิตช์นะครับ ปกติ สาม โวลต์ก่อน on นะครับ กดปุ๊บจะมีศูนย์นะครับ หลัง on อ่าอันนี้ตกนะครับ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็นะครับ <laughs> หลัง on ก็จะมี สาม โวลต์นะครับ อ่านะครับ ก็นะครับ จากนั้นก็เช็ค อาร์ เอส เอ็ม อาร์ เอส ที นะครับ สัญญาณ resume and reset นะครับ ก็คือเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยนะครับ มันจะมีสัญญาณที่จ่ายออกไปที่ พี ซี เอส นะครับสัญญาณที่ชื่อว่า อาร์ เอส เอ็ม อาร์ เอ ที นะครับ พี ดับเบิลยู อาร์ บี ที เอ็น นะครับ ดี เอ็น บี ดับเบิลยู on อย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันต้องจ่ายไปที่ พี ซี เอส ก่อนนะครับ จ่ายสัญญาณออกไปเพื่อให้ พี ซี เอส รับทราบนะครับ เพื่อให้ตัว พี ซี เอส เนี่ยนะครับ มีการรับทราบว่ามีการกดสวิตช์เกิดขึ้นนะครับ จากนั้นไอตัว พี ซี เอส ตัว พี ซี เอส เนี่ยนะครับ มันถึงจะจ่ายสัญญาณ จ่ายสัญญาณกลับเข้ามานะครับ เพื่อจะสั่งให้ตัว อี ซี เนี่ยปล่อยไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราดูนะครับ ดูวงจรนะครับ เวลาเราดูวงจรเนี่ยนะครับ <coughs> อ่าเราก็ไล่ไปนะครับ ไล่สัญญาณไป <coughs> ทีละตัวนะครับที่ที่ผมบอกนะครับ เอ่อ แอล อี ดี switch reed switch เอยอะไรเอยพวกเนี้ยนะครับ พวกนี้นะครับ ก็ลองเช็คดูมีไฟมีอะไรไหม นะครับ ก็คือถ้าอยากรู้เรื่องของไฟหลัง on นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือหลัง on เรามันไม่ออกนะครับ หลัง on เราไม่ออก นะครับ เราอยากรู้ว่ามันติดปัญหาขั้นตอนไหนยังไงนะครับ อย่างเช่น อาร์ เอ็ม อาร์ เอส ที อ่ะเราก็ลองดูนะครับ อ่า พี ซี เอช อาร์ เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ เราก็ลองวัดไฟที่ตรงนี้ดูนะครับ อ่ะขาร้อยนะครับ ก็วัดไฟดูนะครับ มันไปไหนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ เอส พี โอ เค นะครับ อ่า พี ซี เอส อาร์ เอ็ม อาร์ เอส ที นะครับ อ่าอันนี้มันจะต้องจ่ายมาแจ้งไอ ตัว พี ซี เอส ก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับ อ่า จริงๆก็มันก็คือการที่จะต้องมาสั่ง resume and reset มันก็คือจริงๆก็ มันก็เหมือนกับ การเตรียมความพร้อมเพื่อจะทำงานนะฮะ อ่ามันก็เลยต้องมีการสั่งนะครับ สั่งให้รีเซ็ตระบบรีเซ็ตการทำงานก่อนนะฮะ แล้วก็ถึงจะทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อพอเรา ตรวจสอบตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ลองมาเช็คในส่วนของ สัญญาณไฟชุด นะครับ อันนี้เอาแบบลัดๆนะฮะ ก็ อย่างพวก sat on นะครับ sat on ตัวนี้นะครับ System on นั่นแหละครับ System on นะครับ ตัวนี้ System on นะครับ System on มันเป็นตัวที่จะมาสั่งเปิดระบบนะครับ ระบบภาคจ่ายไฟนะครับ ชุด ชุดต่างๆ ชุดเล็กชุดน้อยเนี่ยนะครับ มันมาไหมนะครับ เรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ซัส P นะครับ ซัส P สั่ง ซัส P นะครับ เข้ามาสั่งงาน ไอ ซี ตัวนี้เพื่อให้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟชุดนี้ออกไปนะครับ System on นะครับ มาสั่งงาน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ซัส P สั่งงาน ไอ ซี ตัวนี้เพื่อให้ไฟ ศูนย์จุดหก ไฟ หนึ่งจุดห้า ชุดนี้ออกไปนะฮะ เนี่ยเวลาเราดูมันก็ดูไป ประมาณนี้นะครับ เมื่อระบบไฟทำงานนะครับ เราก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับสามโวลต์นะครับ สั่ง คือสัญญาณตัวนี้นะครับ มาสั่ง ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ วี จี เอ Core ตัวนี้ออกนะครับ สัญญาณชุดนี้มาสั่ง ไอ ซี ตัวนี้เพื่อให้ไฟ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็คำสั่ง วี อาร์ on นะครับ ก็มาสั่งงาน ไอ ซี ตัวนี้เพื่อให้ ซี พี ยู Core ออกนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือระบบไฟนะครับ ระบบไฟที่เกิดขึ้น หลังนะครับ หลัง on นะครับ อย่างเช่น ซัส P อย่างเงี้ยนะครับ ซัส P ก็คือเป็นไฟหลัง on นะฮะ เราก็เช็คดูนะครับว่า ซัส P นะครับ ขาที่ หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ซัส P นะครับ ขาที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ซัส P ซัส P นะครับหนึ่งร้อยสิบหกใช่ไหมครับ มันจ่ายไฟไปไหนบ้างนะครับ เราก็ไปไล่ดูนะครับ ก็จ่ายไฟมาที่ตัวนี้นะครับ พี คิว สามศูนย์แปด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จ่ายไฟเข้ามาที่ พี อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูวงจรนะครับ ดูวงจรนะครับ ดูบอร์ดวิว นะครับ เพลินนะครับ เพลิน ไล่ไฟเพลินเพลิน นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ซัส P เข้ามาปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนะครับ มาสั่ง on ชุดนี้ ซัส P นะครับ ซัด P เข้ามานะครับ หลัง on นะครับปึ๊บปึ๊บถ้ามีซัด P ออกมาปึ๊บปึ๊บไฟชุดนี้นะครับ อะไร on on ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับ มันก็เหมือน อี เอ็น นะครับ ก็คือสั่งเปิดระบบนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดาๆเอานะครับ on หนึ่งก็คือสั่งให้ระบบไฟตัวนี้ทำงานนะครับ on สองก็สั่งให้ V out สองชุดนี้ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พวกคือถ้ามันทำงานนะครับ ถ้าซัด P ทำงานมีไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ พวก สาม โวลต์ห้า โวลต์นะครับ วี เอส เนี่ย พวกนี้ก็คือระบบไฟที่มันจะเอาไปจ่ายให้กับพวกฮาร์ดดิสก์นะครับ พวก ยู เอส บี อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำงานต่อไปนะครับ ก็จะไล่กันไปตามลำดับแบบนี้นะครับ